สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายจ๋าก็อยากมีความรู้เนาะเอาความรู้มาฝากเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกนะคะกระจ่างแจ้งเนาะสำหรับฝรั่งเกิดอุบัติเหตุและเสียในเมืองไทยและเกี่ยวกับโรงพยาบาลและสถานทูตนะคะในเคสที่เพิ่งคุยในไลฟ์สดแต่ตอนนี้ยายจ๋าอยู่ในสายอยากให้เจ้าของนะเล่าสู่กันฟังยายจ๋าอึ้งมากๆเลยเพราะว่าหลายๆเคสที่คุยกับยายจ๋าเนาะส่วนมากก็จะเป็นเคสประมาณว่าค่าป่วยค่ารักษาโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นแต่นี่เรามารู้ถึงการช่วยเหลือเนาะทั้งสถานทูตและทางโรงพยาบาลนะคะในมุมที่สามีฝรั่งเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนาะอันนี้เกี่ยวกับอุบัติเหตุเนาะ ลงมาสวัสดีค่ะอ่ะมาเล่าสู่กันฟังหน่อยสิเนาะขอบคุณมากๆอย่างแรกก่อนต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะที่เกิดขึ้นนะคะงานศพเพิ่งเสร็จไปวันเสาร์ที่ผ่านมาอันนี้เคสฝรั่งเบลเยียมนะ โอเคเล่าสู่กันฟังเลยเนาะเกิดอะไรขึ้นสามีถึงได้เสียนะคะ อยู่กันมาแต่งงานเป็นประเทศเบลเยียมนะเป็นฝรั่งเบลเยียมนะคะ แต่งงานมา12 ปีเนาะ อยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อไหร่
จ้ะ อุบัติเหตุวันศุกร์ตอนเย็นวันที่16วันที่ 15
16ที่ผ่านมาอือฮึ
15
ค่ะ
แกตกบันได
อืม
แต่ว่า แก เสียชีวิตตอน นำส่งโรงพยาบาล ทีนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่าย ค่า ยาค่าอะไรของเขารวมกันแล้วเป็น13,108 178 บาท แต่หนูไม่มีตังค์จ่าย
อืม
ก็เลยบอก กับทางโรงพยาบาลว่าเดี๋ยวจะไปขอมูลนิธิ ชาวต่างชาติ เลยไปปรึกษาเขา
มูลนิธิชาวต่างชาติเนี่ยเราจะต้องติดต่อในโรงพยาบาลหรือว่าที่ไหน
โรงพยาบาลค่ะ
อ๋ออันเนี้ยบอกเลยนะมันเป็นเรื่องใหม่เลยอ่ะต่อเลยค่ะ
ต้องให้ทุกคน เมียฝรั่งทุกคนลองถามว่า มันจะมีมูลนิธิของชาวต่างชาติอยู่ทุกโรงพยาบาล หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็น โรงพยาบาลรัฐนะเป็นโรงพยาบาลรัฐเนาะ
จะ
อือหือ
เป็นของรัฐบาลค่ะ แบตหมด
อุ้ย <laughs> นะ
แม่ขอนี่หน่อยยายขอนี่หน่อยครับ
อันนี้ โอเคค่ะไม่เป็นไรอันนี้ปรึกษาพูดคุยเพราะฟังมาพักนึงแล้วขอย้อนอัดเสียงเพื่อที่จะเนาะ ให้ความรู้กันนะคะสำหรับสามีเกษียณในเมืองไทยยายจ๋ายิ่งฟังยิ่งมีหลายสิ่งหลายสิ่งอย่างเลยคือหนึ่งเขามีสติสองนะคะการถามไถ่หลายสิ่งหลายอย่างคือสวัสดิการหรือเกี่ยวอะไรกับผัวฝรั่งเนี่ยถ้าเราได้จุดตรงเนี้ยหลายๆคนตอนนี้ที่อยู่ในเมืองไทยในฝรั่งวัยเกษียณเนาะแฟนอายุ79ใช่ไหม 79ที่เสียนะคะอายุมากในเมืองไทยเยอะแยะแล้วเราจะเตรียมตัวป้องกันยังไงถ้าเราไม่มีเงินสำรองถูกไหม อ่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามเขาว่า มันมีมูลนิธิของชาวต่างชาติช่วยเหลือชาวต่างชาติ เราขึ้นไปถามเขาอย่างนี้
อืม
ทีนี้เขาจะติดต่อให้เราเองหรือว่าเราจะติดต่อทางสถานทูตเองหรือกงสุลเองก็ได้แต่สะดวกที่สุดคือเราติดต่อกับสถานทูตเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
อืม เกี่ยวกับค่ารักษา
เพราะว่า ค่ะ หรือว่าเราไม่เข้าใจเอกสารอะไรเราโทรไปปรึกษาเขาได้เลยที่สถานทูต ทุกอย่างสถานทูตเบลเยียมช่วยดีมาก
โอ้ยอันเนี้ยดีใจมากๆนะคะสถานทูตเบลเยียมช่วยดีมากๆนะทุกคนและรายละเอียดที่ดีเนาะ อืม
เพราะว่าส่วนตัวตัวหนูเองไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเอกสารใดๆเลย มีแต่ ไม่เข้าใจอะไรเราก็โทรถามทักไปถามที่ไลน์หนูจะมีไลน์ ที่สถานทูตหนูจะทักไป ถ้าเขาไม่ว่างเราก็โทรไปที่เบอร์โดยตรง
อือหือ
เขาก็จะมีอย่างของเบลเยียมเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศสแต่เราพูดไม่ได้เขาก็จะมีช้อยให้เราเลือกว่าคุณเก่งภาษาอังกฤษไทย หรืออะไรเราก็กดไปตามที่เราเข้าใจ
อือหือ
เขาก็จะตอบเราแบบเขาให้คำแนะนำอย่างดี
อือหือ
แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่าย มันจะมี ไม่แน่ใจว่ามันจะมีทุกประเทศหรือเปล่า
เนาะอันนี้พูดเจาะจงของเบลเยียมนะคะทุกคนแต่ก็ถ้าอยากให้ทุกคนอย่างถามอย่างเชิงสำหรับสามีอยู่ประเทศไหนและโรงพยาบาลนั้นๆไว้มันก็ดีเป็นความรู้นะ
มันจะมีกองทุน ทีนี้มันจะมี ของกงสุลเขาบอกว่ามันจะมี กองทุนช่วยเหลือ คนของเขาอยู่ มันจะมีส่วนนี้ให้สอบถามดูดีๆ
อือหือ
ถ้าเราไม่มีจริงๆเขาจะเดินเรื่องให้
อือหือ
แต่ ถ้าเรามีเราก็ ไม่ต้องรบกวนก็ได้หรือว่าใครสะดวกแบบไหนก็ตามนั้น
แต่เอาจริงๆ ถ้ามีสิทธิ์ที่จะใช้ยายจ๋าบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนใช้สิทธินี้ นะเงินที่เหลือเก็บใส่กระเป๋าเพราะว่าที่ใช้จ่ายมันก็เยอะแยะบางทีลองมาคิดดูนะเมียฝรั่งที่อยู่กันนานๆเนี่ยความดีกินอยู่กับเขาเงินเหลือเก็บมักไม่ค่อยจะมีอันนี้พูดตรงๆเนาะกับเจ้าของเรื่องด้วยนะคะอืม
ใช่ ใช่ จริง ทีนี้ เพราะว่าเคสของหนูมันนานแล้วหนูเลยแบบว่าสงสารสามี
อืมผูกพัน
อยากให้เอาแกออกมา ไวๆแบบว่า มันก็10 กว่าวันหนูก็คิดว่าเอ้ามันคงมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะอะไรมากมายหนูคิดว่าอย่างนี้ ก็ฟังคนโน้นคนนี้มามันมีค่าอยู่ห้องเย็นวันละ 300 500
ใช่ ถูก
แต่ว่าเคสของหนูไม่ได้เสียเสียแค่ ค่าฉีดยาฟอร์มาซี800กว่าบาท
อืม
ทีนี้ค่าห้องเย็นเราไม่ได้เสียสักบาทเลย
เพราะอะไรถึงไม่เสียเพราะเจ้ายื่นเข้าไปที่กรมสงเคราะห์ศูนย์ช่วยเหลือหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ทางโรง ค่ะทางโรงพยาบาลหนูสอบถามทางโรงพยาบาลเลย ว่ามีค่าใช้จ่ายไหมเขาบอกไม่มี
อืม นะคะอันนี้เนาะอันนี้อยากให้ทุกคนพยายาม สอบถามนะคะเพราะว่าเคสที่ยายจ๋ามาพูดหนึ่งใจโรงพยาบาลสองนะคะค่าห้องเย็นถ้าไว้ยิ่งนานเงินตัวเองทุนไม่มีลูกฝรั่งนี่อย่าหวังว่าเขาจะส่งให้นะคะมันจะเสียอันนี้คือภาพที่เราได้ยินมาแต่วันนี้วันที่2ตุลาคมเราได้ความรู้นะคะจากเคสฝรั่งเบลเยียมเนาะ จากอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่15 16เพิ่งจะมาเผาวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่เท่าไหร่เนี่ยย้อนวันนี้วันที่2นะคะ เนาะก็หลายวันอยู่ อืม
ทีนี้เราก็สอบถามเขาเข้าไป ทางโรงพยาบาลเขาก็ให้ความร่วมมือดีเราสอบถามที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บ ถ้าเราไม่แน่ใจให้เราไปสอบถามที่ห้องดับจิตเองเลย
อืม
เพราะว่า เราไปถามห้องดับจิตเขาจะตอบเราได้ชัดเจนกว่า
อือหือ
ทีนี้มันก็จะมีค่าฉีดยาแล้วเขาก็จะถามเราว่า เรา แต่หนูไปถามเขาว่า เราต้องซื้อโลงศพไหม ต้องมีค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับโลงศพไหมหนูถามให้เขาบอกจะเอาฟรีก็ได้หรือจะ ซื้อก็ได้ แต่ไม่เกิน1,500
นะ นี่หลายๆคนคิดว่าฝรั่งตุยในเมืองไทยคิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดตามอัตราแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่เราและความกล้าพูดของเราด้วยเนาะ อันนี้ก็ข้อหนึ่งนะกล้าถามกล้าไถ่ อืม
แต่เคสของหนูคือสามีหนูเป็นคนสูง
อือหือ
แก2 เมตร ขอรับโลงศพฟรีไม่ได้
อืม
1,500ก็ไม่ได้หนูก็เลยต้องสั่งทำ
อือหือ
ก็เขาก็ช่วยหาให้แบบถูกที่สุดคือ3,000ที่หนูจ่าย
โอเค นะฮะ ตัวตาวว่าฉัน ทั้งหมดค่าโรงพยาบาลเสียเท่าไหร่
ค่าโรงพยาบาล ถ้ารวมค่ารักษา11,1 เอ้ย13,178 บาทแล้วก็มาบวกอีก800กว่าบาท
อือหือ
ก็เป็นเท่าไหร่ 14,000 กว่าบาท
ในส่วนที่เราจ่าย
จ้ะ
เนาะก็ไม่มากมายนะคะ ก็ไม่มากมายช่วงนี้ก็คือกำลังเดินเรื่องถึงสถานทูตและเกี่ยวกับเงินบำนาญเนาะ แล้วลูกเขาเป็นยังไงบ้างส่งข่าวถึงลูกเขาช่วยเหลือยังไงบ้าง
เขาก็บอกจะช่วยก็ ลองฟังดูอยู่ว่าเขาจะโอเคสักเท่าไหร่
เนาะอันนี้เรื่องนี้นี่ต้องมาคุยกันจริงๆนะเพราะหัวอกของลูกฝรั่งนี่โหพระเจ้าสาธุขอให้เจอคนดีนะเรื่องการกระดาษด้วยนะแต่วันนี้ในเชิงลึกได้นั่งคุยในเห็นในมุมหนึ่งสติสองเข้าใจถามเกี่ยวกับมูลนิธินะเรารู้ความรู้ตรงนี้คือมูลนิธิที่ช่วยเหลือคนต่าง ประเทศต่างชาติในแต่ละโรงพยาบาลนั้นๆอันนี้ต้องขอว่าไม่รู้จะมีเหมือนกันทุกโรงพยาบาลไหมนะคะต้องถามว่าลองเกริ่นและถามไถ่ไว้เนาะในค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าการรักษาหรือถึงกับสุดท้ายของชีวิตนะเป็นเรื่องดีมากๆเลยอันนี้ก็ขอฝากถึงเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยเนาะอันนี้มานั่งพูดคุยกันได้ความรู้ดีๆก็อยากให้เจ้าของเรื่องได้แชร์ประสบการณ์นะคะอันนี้เมียฝรั่งเบลเยียม ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันว่าสมบัติไปถึงไหนเงินเดือนแม่ไม้จะได้ไหมและอีกอย่างหนึ่งจุดปัจจัยสำคัญที่ชอบมากตรงที่พูดถึงเข้าเว็บไซต์เงินบำนาญกับสามีเอาต่อตรงนี้อีกนิดนึงก่อนที่จะปิด5นาทีนะ
ก็ใครที่มีสามีเกษียณลองขอเขาว่า เราต้องรู้ว่า วันหนึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเขาจะไปจากเราวันไหน เราต้องถามเขาว่าเราขอเข้าเว็บไซต์ของเงินบำนาญได้ไหมให้เขาฝึกให้เรา หรือว่าใครพูดได้เยอะกว่านั้นก็ขอเชิงลึกกว่านั้นก็ได้ แต่นี่สามีพูดไม่ได้เราก็ พยายามคุยกับเขาว่าเราขอเข้าเว็บไซต์เองเราขอดูนู่นขอดูนี่เองได้ไหม แค่นี้
เพื่อที่จะรู้เชิงลึกในข้างใน
เพราะว่า ใช่เพราะว่ายังไงถ้าเราจดทะเบียนถ้าเขามีเงินเกษียณเขาก็ต้องให้เราเซ็นควบคู่กันอยู่แล้ว ว่า คนคนนี้ยังมีชีวิตไหมแต่งงานกับคนนี้ แยกทางกันหรือยังเขาจะให้เราเซ็นไปหมด ทุกอย่าง
อันนี้เฉพาะรายงานตัวประจำปี ยังไงเมียก็การันตีว่าผู้ชายคนนี้ยังอยู่กับ ผู้หญิงคนนี้อยู่กับเมียคนนี้อยู่ ทุกๆปีนี่คือเรียกว่าการรายงานแต่ว่าปัจจุบันนี้โชคดีไม่ต้องไปรายงานที่สถานทูตแต่ว่าระบบตั้งแต่โควิดมาเราเข้ารายงานในเว็บไซต์นะคะอันนี้คือข้อนึงเหมือนกันที่ได้สติตรงที่ว่าเราส่วนน้อยเลยนะ ส่วนน้อยเลยนะเมียเนี่ยการรายงานตัวในเว็บไซต์เนี่ยเมียเข้าร่วมด้วยเนี่ยนะคะ
เขาจะมีเอกสารส่งมาที่เมลให้เราว่า เราต้องเซ็นเขาจะมีใบ มีอยู่2-3 แผ่น ให้เรา
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราก็ อ่านตามที่เขาส่งมาเขาจะมีเขียนว่า สามีเราชื่ออะไร อยู่ จังหวัดอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ยังอยู่กับคนนี้ไหมจดทะเบียนสมรสกันไหมแต่งงานกันไหม ยังอยู่ด้วยกันไหมเราจะถามเราอย่างนี้ในใบที่เขาจะให้เรากร
อืม
อกเสร็จเราก็ส่งเมลกลับคืนไปให้เขา
อืม
ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเมลที่เราส่งให้เขาจะถึงเขาหรือเปล่า เขาก็จะมีที่อยู่บนแผ่นกระดาษที่เขาส่งมาเราก็ส่ง กลับคืนไปให้เขาที่โน่นเลย
กลับไป อือฮึ
ตัวจริง
แล้วหลังจากสามีเสียนี่ทำอะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้ไหม หรือยัง
ก็เช็ค เราก็เช็คเรื่อยๆว่าเขาจะมีเมลอะไรมาให้เรา
อ่าฮะแล้วเคยส่งเมลเข้าไปถามไถ่หรือยังเกี่ยวกับเงินเกษียณของเราในมุมตรงนี้อันนี้พูดถึงในเว็บไซต์นะ
ยังค่ะ
เราต้องหยั่งเชิงในเมื่อเรารู้มุมตรงนี้แล้วลองดูตรงนี้อย่างที่เราคุยกัน เนาะ
เดี๋ยว
บอกเลย
พรุ่งนี้จะส่งไปถ้าเกิดได้เรื่องยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง
เอามาต่อ EP 2 นะคะพี่น้องขาอยู่ในระบบเว็บไซต์เงินเกษียณเงินบำนาญของผัว นะคะ อันนี้เราได้ยินน้อยมาก วันนี้มีความรู้ล้วนๆเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันเพราะเคสนี้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะงานศพเพิ่งผ่านไปวันที่ วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะส่วนลูกเขานี่บอกให้จัดการไปเลยทำไปให้สวยงามเลยแต่ว่าเงินไม่ส่งแต่นี่คือสติเขาเรียกว่าเขามีสติเสียใจเสียใจอยู่ในใจแต่มีสติทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำอยู่ในงบประมาณของตัวเองนะไม่ลดหรือเหมือนคนอื่นที่ยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังไม่นะย้ำนะคะต่อไปนี้เราต้องมีสติสิ่งที่เหลือย่อมเอาไว้รักษาตัวเองเดี๋ยวไว้ต่อ EP 2 นะคะเนาะอุ้ยนี่คือความรู้ใหม่นะคะ